สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับวันนี้ร้านหนังวัวคลองถมเราก็มีออเดอร์สินค้ามาให้ชมอีกเช่นเคยครับวันนี้เรารวมมิกของเมื่อวานกับวันนี้ครับผมโดยตัว Seiko จะเป็นตัวของพี่เมื่อวานที่ช่วยแวะมาให้เราเปลี่ยนนะครับตัวนี้เป็นตัว Seiko รุ่นพิเศษครับเขาจะเป็นตัว4นาฬิกาครับเป็น limited แต่ตัวสายมันไม่ได้เข้ากับตัวเรือนเลยเนื่องจากว่าพี่ลูกค้าเนี้ยบอกว่าอยากจะได้หนังแท้ตามหาหลายๆร้านมามันก็ไม่ใช่ทรงที่ชอบใจครับส่วนไอ้ทรงที่ชอบใจก็เจอแต่ PVC ที่สำคัญซับชามัวเหม็นเข้าไปอีกตัวนี้เป็นตัว limited ครับ limited ตรงที่ว่าถ้า Seiko เนี่ยเม็ดมะยมมันจะอยู่ที่3นาฬิกาคือตัวธรรมดาแต่ตัว4นาฬิกาตัวนี้ครับผมเป็นตัวที่หาไม่ค่อยได้ครับเพราะว่าเป็นกลไกพิเศษส่วนรุ่นตัวนี้เรียกว่ารุ่นปลาวาฬครับทรงเขาจะเป็นทรงทองคำครับผมตัวนี้จัดการออกมาโดยการที่พี่ลูกค้าแวะตรงมาให้เราเปลี่ยนฝนไม่ตกครับผมตรงนี้ก็เลยจัดการไปเรียบร้อยเมื่อวานก่อนจะเปลี่ยนเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับหลังจากนั้นแล้วเราก็เอาตัวหนังสวยๆที่พี่ลูกค้าเลือกครับตัวนี้จะมีอยู่2ลักษณะครับเป็นเม็ดกับเป็นป้องตัวนี้เนี่ยเข้ากับตัวเม็ดครับพอหน้าปัดเขาครับเป็นลักษณะเกลี้ยงสวยใสครับผมใส่สายที่มีรายละเอียดลงไปเยอะๆก็จะทำให้ตัวเรือนสวยงามยิ่งขึ้นตรงนี้เป็นทองครับเข้ากับหนังสีดำครับผมจัดการเปลี่ยนประกอบออกมาเรียบร้อยลูกค้าจะเห็นได้ว่าหนังที่ร้านเราจะใช้การพับขอบริมไม่ได้ทาสีครับใส่แล้วก็เลยไม่คันไม่บาดที่สำคัญด้านล่างบุหนังวัวเลยไม่เหม็นเปื่อยครับผมตรงนี้รับกลับบ้านไปอย่างมีความสุขครับพอตัวเรือนสวยอยู่แล้วเจอสายดีๆเข้าไปถูกใจใช่เลยครับต่อมาครับผมตัวนี้ก็จะเป็นของวันนี้ในช่วงเที่ยงครับเป็นตัวของ maurice lacroix ครับผมสายตัวนี้เป็นหนังจระเข้นะครับแต่ว่ามันเป็นจระเข้ที่เราไม่ได้ทำใช้สำหรับร้านเราเนื่องจากว่าหนังจระเข้เนี่ยเวลาเราทำเราจะต้องใช้หนังที่งอแล้วไม่หักแตกแต่บางท่านครับผมไม่รู้ครับพอไปเจอคำว่าจระเข้เนี่ยซื้อเลยครับผมมันมีตั้งแต่300ถึง 3,000 บาทครับแต่ตัวถูกๆเนี่ยเป็นจระเข้จริงนะครับไม่ได้โดนหลอกแต่งอไม่ได้มันจะแตกหักชำรุดแล้วก็ทิ้งในที่สุดครับส่วนตัวสายที่มัน3ถึง 4,000 บาทขึ้นไปเนี่ยงอแล้วไม่แตกครับจะเป็นลักษณะงานที่ร้านเราเราจะสังเกตได้ว่าตัวเรือนตัวนี้เข็มวิเขาเป็นสีน้ำเงินครับเราไม่ต้องไปใส่สายสีดำสีน้ำตาลเลยครับผมสีน้ำเงินตัวนี้เข้าสุดครับผมกับตัวของ maurice lacroix พี่ลูกค้าบอกว่าโอ้สวยขึ้นมาจริงๆสายตรงนี้เนี่ยไม่ค่อยเจอในท้องตลาดมาร้านเราเห็นสีนี้สะดุดใจครับเราเปลี่ยนจัดการให้เรียบร้อยเช็ดทำความสะอาดครับผมกับตัวเรือนแล้วก็ฐานเข็มครับพอเปลี่ยนเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็จะเจาะรูออกมาให้พอดีกับข้อมือรูเราจะไม่เจาะเยอะๆครับ7รู10รูครับมากสุดก็5รูครับนอกจากลูกค้าบอกว่าอยากจะได้เยอะกว่านั้นแต่บางท่านบอกว่า3รูพอแล้วมันสวยกว่าเพราะว่าจะเห็นตัวหนังได้เต็มที่ส่วนลายตรงนี้เราจะเห็นว่ามันเป็นลายป้องครับผมเนื่องจากว่าหน้าเรือนตรงนี้มีรายละเอียดเยอะเราก็เลยต้องใช้ลักษณะเป็นป้องมาช่วยดึงให้มันดูสวยงามยิ่งขึ้นก็จัดการออกมาเรียบร้อยครับทั้ง2เรือนขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่มาช่วยชมคลิปกดติดตามและแวะมาอุดหนุนครับ